มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เผยฤกษ์งานแต่งเจนนี่ วู้ดดี้เผยฤกษ์งานแต่งของเจนนี่ค่ะ หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับนักร้องที่มากความสามารถอย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ซึ่งที่ผ่านมาได้มีดราม่าไม่เว้นวันนะคะ และเมื่อไม่นานมานี้ก็นับว่าเป็นอีกข่าวเซอร์ไพรส์ของวงการบันเทิง เมื่อเจนนี่ถูกแฟนหนุ่มเนเงินคุกเข่าขอแต่งงาน กลางไลฟ์สดของคอนเสิร์ต มนรัก ดี เอ็ม ท่ามกลางความยินดีของครอบครัวและก็เหล่าน้องๆ ในค่ายได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ ล่าสุดนะคะเจนนี่และก็เนเงินได้ฤกษ์ดีเชิญวู้ดดี้ วุฒิธร ผู้ใหญ่ที่เคารพร่วมงานแต่งปลายปีนี้ พร้อมมีทายาททันทีค่ะ โดยงานนี้สาวเจนนี่ได้มาออกรายการของวู้ดดี้ เลยได้ถือโอกาสเรียนเชิญวู้ดดี้มาร่วมงานแต่ง ซึ่งทางด้านวู้ดดี้ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมทันทีว่า เจนนี่เนเงิน ชวนวู้ดดี้ไปงานแต่งธันวาปี หกสี่ พร้อมมี baby ทันที เพราะอยากมีความสุขเล็กๆให้แม่ เพื่อให้แม่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ใช้ชีวิตในอนาคตค่ะ ทางด้านสาวเจนนี่ก็ได้ออกมาโพสต์ อินสตาแกรม เช่นกันนะคะว่าขอขอบคุณพี่วู้ดดี้มากๆนะคะ ที่ให้โอกาสหนูไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ ทุกครั้งที่เจอพี่หนูมักจะได้ข้อคิดดีๆกลับมาตลอด ขอบคุณที่ช่วยเติมพลังบวกให้กับหนู ได้มีแรงในการต่อสู้นะคะ และขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งกันมาด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามขอแสดงความยินดีกับสาวเจนนี่และก็แฟนหนุ่มเนเงินด้วยนะคะ ที่เตรียมเป็นว่าที่บ่าวสาวในปลายปีที่จะถึงนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ